สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กัน ช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มิถุนายนปี หกแปด นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นงานมีดพกพาไซส์เล็กนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนะ และก็จะมีเหล็กตะไบมาหนึ่งเล่มค่ะ ตรงนี้มากัน สิบ เล่มนะคะสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่บอกว่าให้ทำงานงานมีดนะคะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืน เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว เก้า นิ้วมาบ้างนะ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นทรงสามเหลี่ยมอันนี้เราจะให้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทำมาจากเม็ดตลับลูกปืนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดในของตลับลูกปืนนะคะ เป็นตลับลูกปืนเยอรมันค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สามจุดสี่ นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งของเรานะคะ ก็จะแบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับราคานี้นะคะ บริการส่งฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเก็บเงินปลายทางให้ พี พี เอฟ ซี ได้เลือกชำระเงินด้วยค่ะ จะได้สะดวกสบาย และก็ที่สำคัญค่ะ เราก็จะรับประกันงานมีดทุกเล่มเลยนะคะ ตรงนี้ แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้เนี่ยจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็จะเป็นงานเล่มที่สองค่ะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ สันหนา สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สามจุดสอง นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองที่ทำมาจากเม็ดเม็ดของตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ อันนี้เม็ดนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยชิน ปกติจะบอกว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันเลย แต่อันนี้เป็นเม็ดลูกปืนของเยอรมันนั่นเองค่ะ เม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนะ ชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิลค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม สาม นิ้วค่ะ เล่มที่สามของเราแบ่งปันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันค่ะสำหรับใบที่สี่ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้ว สันหนา สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สาม นิ้วค่ะ ตรงนี้ก็แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทเช่นกันค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ วันนี้มีทั้งผิวดำและก็งานผิวขาวนะคะ ที่เป็นงานขัดขาวทั้งใบเลยนะคะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ เป็นงานขัดขาวนะคะ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มนี้ค่ะ แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นงานขัดขาวเล่มเดียวนะคะ ที่แบ่งปันในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ เล่มอื่นก็จะเป็นไซส์ แปด นิ้ว เก้า นิ้วขึ้นไปนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สำหรับใบที่หกของเราค่ะ เป็นใบใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานไซส์พกขนาดพกพาเล็กได้นะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่หกของเรา ใบยาวอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้ว สันหนา หก มิล ใบ ความกว้างนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วและด้าม สามจุดหก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ หก ของเราค่ะ แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ เป็นงานขัดขาวนะคะ เป็นงานเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบติดต่อได้เลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง คลิปจะมีกันเพียงแค่ หนึ่ง เล่มเท่านั้นนะคะ ตรงนี้จะไม่มีสต็อกเพิ่มนะคะ และงานเล่มที่ เจ็ด ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้วค่ะ เป็นงานเม็ดของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับเฉพาะใบเปล่านะคะ ตรงนี้ พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้หรือว่าฝัก พี วี ซี ได้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ และก็มาต่อกับงานเล่มที่ แปด กันค่ะ สำหรับใบที่ แปด ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล และก็ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ด้าม สี่ นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มที่ แปด ของเราแบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และก็งานเล่มที่ เก้า นะคะ จะเป็นมีดสุยนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นสุยเล็กนะคะ ปลายแหลมนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ความกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา ห้าร้อย บาทถ้วนค่ะ เป็นงานพกพาไซส์เล็กนะคะ ตรงนี้ค่ะว่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นใช้งานอเนกประสงค์ต่างๆก็ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ และกับงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราคืองานเล่มที่ สิบ ค่ะ คือเป็นงานเหล็กตะไบพกเล็กเช่นกันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่ นิ้วค่ะ เล่มที่ สิบ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้นะคะสำหรับเฌอเบลมีดดาบไทย และการติดต่อทุกๆช่องทางในโซเชียลจะชื่อเดียวทั้งหมดเลย หรือว่าจะไป search ได้นะคะ จะเป็นเฌอเบลมีดดาบไทยตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นรูปโปรไฟล์เดียวกันหมดเลยนะคะ ตรงนี้ พี พี เอฟ ซี จะได้ติดตามแล้วก็เหมือน ติดตามแล้วก็เป็นความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งที่เรามีแค่ช่องเดียวแล้วก็ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้กับจะเขาเรียกว่าทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเฌอเบลมีดดาบไทย เพราะว่าจะให้มันมีแค่ช่องเดียวที่สามารถติดต่อเราได้ก็คือจะมี Facebook นะคะ ไลน์ และก็ YouTube ตรงนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ขอลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในรอบหน้าค่ะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่ให้กำลังใจและก็คอยติดตามนะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจสำหรับเฌอเบลมีดดาบไทย และก็พี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันมาตลอดเลย และสำหรับวันนี้ค่ะลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ